เขาถ่ายไม่ทันเลย
วันนี้เขามา
เขามางานกัน You know casting?
เออสีขาวสี
Oh, yeah.
ไอ้เหี้ย
อ้
ยอมได้ไง
เรา
อะไรเอ่ยแต่พวก
มีเสียเงิน
เรานี่แหละแก ถ้าไม่มีเต้ยกับแนนปุ๊บดูดีอ่ะ ดูแบบสีที่เข้า
ไอ้นี่ไปด้วยมันไม่ใช่ดำกับขาว
ก็แนนจะสีเขียวเหลืองแดงอ่ะ
เขียวเหลืองแดง
แม่งไม่เข้าไม่เข้า
เดเบสไปอยู่ตรงนี้แยกไปไหน
ปะไปเรียนกัน
โอ้โห คือวันนี้มันคืองานอะไรเหรอ เปิดตัว
เปิดตัวอะไร เปิดตัวอัลบั้ม
เปิดตัวอะไรสักอย่างคอนเสิร์ตเราไงเมื่อวานก็ผ่านไปแล้วนะครับผมกับนี่คอนเสิร์ตครับ
เพราะว่าปกติ
สนุกกันไหมครับผม
ร้องเพลงนักล่าฝันที่ฟังนะ
มีใครคุยกับแกไหม
สนุกเวอร์อะ
ไม่มีใครคุย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบ
เมื่อวานนะครับผ่านไปแล้วนะครับกับมินิคอนเสิร์ตนันหงครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกเวอร์สาวพุนอ่ะ
รับเลยนะ จ้างมาคนละ20เดือน
ต่อเดือนเนี่ยเหรอ
ตอนที่เดือนโอ้ยถูก
ยอด
มี
โอทีนาที
5 บาท
5 บาท
โอที ไปไหม
ไปแล้วค่ะ
ไปไปไป
ไปอะไม่คาดหวังกับลูกน่าจะแบบ
เฮ้ย ถ่ายคลิปอยู่
น่าจะมึน
น่าจะคงแย่อยู่อะ
ถ่ายคลิป
อันนี้วิดีโอใช่ไหม
ใช่
อ้าวเหรอ
ที่นั่นหล่ออ่ะวันเนี้ย
รถมารถมา ไปแล้วเจอกันลงรถ
บ๊ายบายของหยกก็สวยอ่ะ
สวยวันเนี้ย
สวยสวยสวยบ๊ายบาย
เจอกัน
เริ่มประมาณกี่โมง
แล้วกี่โมงอะ6 โมงเป๊ะใช่ป่ะ
6 โมงโอเคบ๊ายบายสู้ๆจ้า
อันนี้คือหมวกแนนถูกป่ะ
ถูกแต่ก็เข้ากับชุดน้องอะ